วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 ดูวอลเลย์บอลสดวอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้ ช่องถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 วันนี้วันที่ 4 กันยายน 66 ดูวอลเลย์บอลสดไทยเวียดนามเวลา 18 นาฬิกาโดยเป็นเกมในศึกวอลเลย์บอล AVC 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลวันนี้ จากสนามชาติชายฮอนจังหวัดนครราชสีมาเช็คช่องทางลิงก์ดูวอลเลย์บอลสดวันนี้ส่งในเชียร์ตบสาวไทย ให้คว้าชัยเหนือเวียดนามคู่ปรับร่วมอาเซียน PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดวอลเลย์หญิง ผลงานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยล่าสุดในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 ตบสาวไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไป 3 เซตรวด 25-20 25-22 25-23 เกมสยบโสมขาวทาง โค้ชด่วน ดนัยศรีวัชรเมธากุลจัดทัพตบสาวไทยประกอบด้วยพรพันธ์เกิดปราด ทัดดาวนึกแจ้ง วิมลรัตน์ธนพันธ์ สศิภาพรจันทรวิสูตร ชัชชุอรโมกศรี ธนัชชาสุขสดและตัวรับอิสระคือปิยนุชแป้นน้อยกัปตันทีม ทำให้วอลเลย์บอลหญิงไทยยังคงรักษาสถิติยังไม่เสียเซตให้กับคู่แข่งในรายการนี้ พร้อมการันตีการเข้ารอบรองชนะเลิศแน่นอนแล้ว โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้าย วันที่ 4 กันยายน 2566 เวลา 12 นาฬิกาญี่ปุ่นพบจีน เวลา 12 นาฬิกาอินเดียพบคาซัคสถาน เวลา 15 นาฬิกาออสเตรเลียพบเกาหลีใต้ เวลา 18 นาฬิกาวอลเลย์บอลหญิงไทยพบเวียดนาม เช็คช่องทางดูวอลเลย์บอลสดถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลหญิงไทยวันนี้ ดูวอลเลย์บอลสดไทยเวียดนามทางเว็บไซต์ PPTV HD 36 คลิกที่นี่ PPTV HD 36 ถ่ายทอดสดวอลเลย์ชิงแชมป์เอเชียวันนี้ คลิกที่นี่